สำหรับชาวราศีเมษนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนธันวาหกเจ็ดนี้เป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะเรื่องแรกก็พูดถึงอะไร ถ้าทางกายภาพนะเขาพูดถึงในเรื่องของฟืนไฟนะจุดธูปจุดเทียนที่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ต้องพึงระวังไว้สักนิดนึง แต่ถ้าตามภาพเลยนะเขาบอกว่าโอ้โหพ่นไฟนี่คืออะไร ออกมาจากปากเนี่ยบางทีเป็นคำพูดที่ว่ามันร้ายๆนะคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจคนอื่น มันก็จะเป็นปัญหาที่ไม่รู้จบนะ หรือว่าบางทีเนี่ยเราไปเกรียนคีย์บอร์ดเขาเกรียนมาเราเกรียนกลับไม่จบไม่สิ้นนะครับนะหรือทางแชททางไลน์ด้วยก็เป็นไปได้นะครับอ่ะเขาบอกว่าชาวราศีเมษเนี่ยเขาบอกเดือนนี้นี่มาแน่ปัญหาที่เข้ามาทุบจิตทุบใจนะทำให้เราอึดอัดนะอันนี้ชัดเจนนะครับปัญหาที่อาจจะรู้สึกมันแก้ไขได้ลำบากแต่ทุกอย่างบนโลกเนี่ยมันมีทางแก้ไขอยู่แล้วนะครับขอแค่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยมีสติให้เพียงพอนะและอย่าใช้อารมณ์ให้มันมากเกินไปนะครับถัดไปนะครับนะนี่เห็นไหมปัญหามาแน่นอนนะปัญหาที่ทำให้คุณเครียดนะปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกก้าวไม่พ้นนะปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกมันไปต่อไม่ได้จริงๆเนี่ยทุกปัญหาเนี่ยนะมีทางแก้อย่างที่ผมพูดไปแล้วเนาะคุณอาจจะหาคนอื่นช่วยอาจจะหาคนที่มีความรู้ความสามารถมาแก้ไขปัญหานะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับชาวราศีเมษทุกคนนะครับ